คนโบราณก่อนสิจัดงานมงคลต่างๆ นี่ เพิ่นให้ไปเบิ่งโคลงช้างแก้ว โคลงช้างแก้วมันสิมีวันดีอยู่ เดือนหนึ่งนะ มีอยู่ 10 วัน คือ 1 ค่ำ 3 ค่ำ 6 ค่ำ 11 ค่ำ 13 ค่ำ ทั้งข้างขึ้นข้างแรมมันสิเป็น 10 มื้อพอดี ว่าจั่งซี้ครับ ค่ำ 1 ช้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำ 2 ค่ำผีพังธรรมป่าช้า 3 ค่ำล้างมือถ่าคอยกิน 4 ค่ำนอนปลายตีนตกตากแดด 5 ค่ำผีวอดแวดล้อมปองเอา 6 ค่ำลงสำเภาไปค้า 7 ค่ำเคราะห์อยู่หน้าคอยซน 8 ค่ำสาละวนบ่แล้ว 9 ค่ำถืกเสี้ยนพญาราม 10 ค่ำหาความงามบ่มีได้ 11 ค่ำขี้ไห้เกิดเป็นดี 12 ค่ำบ่มีดีจักหยาด 13 ค่ำชัยยะผาบแพ้ชมพู 14 ค่ำศัตรูปองฆ่า 15 ค่ำนี่ถืกแม่วายหลวงครับ พวกนี้บ่ดี ดีแต่ 1 3 6 11 13 ค่ำเท่านั้นใน 1 เดือนครับ